กำหนดสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส จงสร้างสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ให้เท่ากันทุกประการกับสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส นะคะ ซึ่งสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส นะคะ มีเส้น พี เอส ที่ยาวเท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร และเส้น พี เอส มีมุมทั้งสองข้างเป็น เจ็ดสิบห้า องศานะคะ เส้น พี คิว มีความยาวเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตร และเส้น อาร์ เอส มีความยาวเท่ากับ ห้า เซน อันดับแรกให้กำหนดเส้นตรงยาว เจ็ด เซนติเมตรนะคะ คือเส้นตรง เอ ดี แล้วก็วัดมุมให้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศานะคะ เพื่อจะได้เท่ากันทุกประการกับสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส ทั้งสองมุมต้องเป็น เจ็ดสิบห้า องศาเท่ากันนะคะ ต่อมาก็วัดเส้นตรงค่ะว่า เจ็ด เซนติเมตรไหม แล้วก็วาง วางไม้บรรทัด แล้วก็ลากเส้นนะคะ ที่มุม D ค่ะ ให้ยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร แล้วก็ลากเส้นตรงนะคะ เท่ากับ ห้า เซนติเมตร แล้วก็นำเครื่องวงกลมมาดูว่าเป็น เจ็ดสิบห้า องศาหรือไม่ ที่มุม A เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศานะคะ แล้วก็นำไม้บรรทัดมาทาบให้เส้นตรงที่มุม A ยาวเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ค่ะ แล้วก็ลากเส้นตรงเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เมื่อวาดเส้นตรง ห้าจุดห้า เซนติเมตรแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นมุมฝั่งซ้ายที่เป็นมุม A ก็จะมีความยาวเท่ากับ ห้าจุดห้า เซนติเมตร และมุม D ฝั่งขวาก็จะมีความยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อมาก็เอาไม้บรรทัดมาทาบไว้ตรงที่ปลายนะคะ แล้วก็ลากเส้นให้ชนกันค่ะ ให้เป็นมุมสี่เหลี่ยมครบทั้งสี่มุมนะคะ ลากเส้นค่ะ แล้วก็เมื่อครบทั้งสี่มุมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าความเท่ากันของมุมทั้งสองมุมเท่ากันแล้วหรือเปล่า แล้วก็จะมากำหนดชื่อมุมค่ะ ก็คือมุมที่ต้องสร้างคือมุม A B C D นะคะ แล้วก็นำมาวัดว่ามีมุมเท่าไหร่ทั้งสองข้าง สรุปก็คือ เจ็ดสิบห้า องศาเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็เช็คความยาวของด้านทุกด้าน แล้วก็กำหนดความยาวของมุมทั้งสองข้างนะคะ เขียนไว้ เป็น ห้าจุดห้า นะคะ ฝั่งนี้ สรุปนะคะ มุม D มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า องศาค่ะ ซึ่งเท่ากันกับมุม พี คิว อาร์ เอส เลยนะคะ เจ็ดสิบห้า องศาเท่ากันทั้งสองด้าน สี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส เท่ากันทุกประการกับสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะคะ แล้วก็มาดูผลสรุปกันเลยนะคะ